สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวตุลลัคนาตุลในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นนะครับได้ Six of Pentacles Page of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Four of Pentacles Seven of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่ The World ทีนี้เรามาดูจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันต่อ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Temperance แล้วก็เป็นไพ่ Queen of Cups Five of Wands ไพ่ Nine of Cups อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายได้ Seven of Swords อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่สามถ้วยไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่สี่เหรียญนะครับ สี่เหรียญเนี่ยแปลว่าเขาเองอาจจะเหมือนกับกำลังปิดกั้นความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับตัวคุณอาจจะดูปลีกวิเวกไปอาจจะดูเหมือนกับอยู่ใน safe zone ของตัวเขาเองนะครับมากขึ้นเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยคือ Four of Pentacles แปลว่าการที่ถูกปิดตายถูกล็อกถูกนะครับแบบอยู่ในห้องอะประมาณนั้นน่ะหรือเขาอาจจะมีความรู้สึกที่มีความหึงหวงคุณนะครับหรืออาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะให้คุณนั้นมีอยู่ใน safe zone ของเขาก็ได้เช่นกันเนาะอะไรประมาณนี้หรือไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่มีความรู้สึกหึงหวงนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแบบนี้เป็นต้นก็ได้เพราะไพ่มันสลับกันได้นะครับอันนี้คือก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกอย่าเพิ่งหึงหวงอย่าเพิ่งหวาดระแวงอย่าเพิ่งที่จะเหมือนกับยัดเขาไปอยู่ใน safe zone จนเกินไปนะครับผมเข้าใจนะว่าบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกที่มีความหวาดระแวงมีไพ่เจ็ดดาบเกิดขึ้นเจ็ดดาบเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกที่แบบไม่ชอบมาพากลคุณก็เลยเหมือนกับพยายามอยู่ใน safe zone อะไรแบบนี้ก็ได้นะหรือเขาอาจจะพยายามยัดคุณเข้าไปอยู่ใน safe zone เพื่อที่จะเหมือนกับ นิ่งก่อนเงียบก่อนไม่ให้คุณมาวุ่นวายอะไรกับเขามากจนเกินไปเพราะสถานการณ์อาจจะยังดูเหมือนยังไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีตุลนะครับก็อาจจะต้องพยายามค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆตกผลึกไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปเพราะความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะต้องใช้เวลากับการพิสูจน์นะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างนานนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มี Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจมีความรู้สึกแบบระแวงสงสัยกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะดูเหมือนกับความรักความสัมพันธ์อาจจะดูเหมือนไม่ชอบมาพากลแล้วเราก็อาจจะเหมือนกับไป action กับเขามากจนเกินไปมีไพ่ห้าไม้เกิดขึ้นห้าไม้เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะไปเรียกร้องความสัมพันธ์กับเขาหรือเราอาจจะไปเหมือนกับยื้อยุดฉุดกระชากหรือเราอาจจะไปเหมือนกับไปเรียกร้องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับไปจัดกับเขาเกินไปแบบนี้มีไพ่ Five of Wands เกิดขึ้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งคิดต่างเห็นต่างแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าเกิดเราลองปรับมุมมองกับความคิดของตัวเราเองสักพักหนึ่งลองไปตกผลึกกับในเรื่องของความรู้สึกมีไพ่ ใบนี้นะครับเก้าถ้วยเก้าถ้วยแปลว่าตามหน้าไพ่คือผู้ชายที่กำลังนอนอยู่รู้สึกแบบชิลๆมีความรู้สึกที่แบบกำลังฝันกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่กำลังมองไปอนาคตข้างหน้ามันคือเก้าถ้วยเก้าถ้วยเนี่ยแปลว่ามันยังไม่เต็มสิบมันแปลว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ความจริงแต่มันเป็นการคาดการณ์ในอนาคตข้างหน้าเป็นการวางแผนในอนาคตข้างหน้าแล้วตามหน้าไพ่สังเกตดูว่าเขามีความรู้สึกที่แบบยิ้มแย้มมีความรู้สึกแบบอิ่มเอมอ่ะอืม เพราะเขากำลังมีความสุขกับการที่เขากำลังหวังว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงเขากำลังอดทนเขากำลังรอคอยเขากำลังมีความรู้สึกที่แบบว่าชิลอะไม่ได้รู้สึกว่าแบบต้องขนขวายต้องแบบพยายามไปอะไรกับเขามากจนเกินไปนะครับถ้าเขาอยู่ใน safe zone เราก็ต้องอยู่ใน safe zone คุณรู้ไหมครับว่าการที่เขาหยุดไปนิ่งไปหายไปไม่ได้แปลว่าเขาอาจจะไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณเสมอไปนะ แต่บางคนอาจจะดูมีรำคาญบ้างบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อบ้างหรือบางคนอาจจะแปลว่าแบบเหมือนกับ passion มันอาจจะดูน้อยถอยลงไปบ้างเพราะคุณกับเขาอาจจะคุยกันบ่อยเกินไปหรืออาจจะแบบเหมือนเฉยๆมันรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรที่มันแบบพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์เขาก็เลยรู้สึกเบื่อนิดนึงอ่ะกับ passion ตรงนั้นไงดังนั้นเนี่ยคือคุณต้องรู้จักที่จะเหมือนกับเรียนรู้แล้วก็ปรับนะครับทิศทางพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาอันนี้เด็กถือไม้ขึ้นมาเด็กถือไม้คือ passion กับความรู้สึกพยายามเติม passion ลงไปให้กับตัวเขามากขึ้นหน่อยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเด็กถือไม้คือราศีธาตุ ไฟราศีเมษสิงห์ธนูนะครับอันนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะถ้าเกิดเราเติมมากเกินไปเนี่ยบางทีแล้วอ่ะมันก็โอเวอร์ใช่ไหมครับมันก็เยอะเกินไปแต่ถ้าเกิดเราพยายามเติมเต็มไปเรื่อยๆเติมเต็มไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยังมีความสุขความสมหวังกระตุ้น passion ของเขามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคุณอาจจะต้องพยายามนะครับดูแลแล้วก็เอาใจใส่กับเขาให้มากขึ้นอีกหน่อยมีราชินีถือถ้วยอันนี้ขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนถ้าเรารู้จักเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขามากขึ้นถ้าเรารู้จักที่จะเหมือนกับเปิดหูเปิดตากับเขามากขึ้นนะครับพาเขาไปดินเนอร์ไปสังสรรค์ไปอะไร hang out หรือไปเปิดหูเปิดตาไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมหรือไปดินเนอร์ไปดูหนังกันอะไรก็ได้ที่มันทำให้เกิดความรู้สึกที่มันแบบโรแมนติกอะมากขึ้นอะประมาณนั้นนะครับหรือพยายามดูแลเอาใจใส่ take care เขาบ้างชมเขาบ้างไม่ใช่มีแต่ติเตียนเขาไม่ใช่แบบเหมือนจะสะกดข่มเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้อันนี้มันก็ไม่ควรเนาะดังนั้นเนี่ยคุณก็แค่ปรับมุมมองกับความรู้สึกกับความคิดของตัวเราเองมีไพ่ The Temperance The Temperance หมายถึงไพ่ของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการทำสมดุลการทำ balance ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่เท่ากันก็ทำให้มันเท่ากันซะถามว่าอะไรล่ะที่มันไม่เท่ากันบางคนอาจจะไม่เข้าใจ การที่ทำอะไรให้มันเท่ากันแปลว่านะครับถ้าเกิดเขาต้องการอะไรเราก็ต้องเติมเต็มในสิ่งเหล่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเขา ต้องการที่จะลดทอนอะไรลงไปจากตัวเราเราก็ต้องลดทอนลงมาเช่นถ้าเราเอาแต่ใจมากเกินไปเราก็ต้องลดทอนอารมณ์ความรู้สึกของเราความคาดหวังของเราลงไปบ้างหรือการจุกจิกการจู้จี้อย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามลดมันลงไปบ้างเพื่อให้มันมีความรู้สึกที่เหมือนกับเท่าเทียมและเท่ากันแต่ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำมากเกินไปมันก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายอีกฝ่ายหนึ่งได้เช่นกันดังนั้นคุณควรจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอารมณ์อร่วยกันนะครับคิดอะไรตัดสินใจอะไรควรจะต้องพยายามสมดุลให้มันเท่ากันแล้วทุกอย่างจะพอประทังไปได้แล้วก็มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นได้นะครับมีโอกาสที่เขาจะพาคุณออกสังคมได้นะถ้าเกิดคุณพยายามเหมือนกับเป็นราชินีถือถ้วยที่ดีไงเพราะราชินีถือถ้วยที่ดีคือการที่มีความสุขความสมหวังการอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมถ่อมตนมันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าคุณคู่ควรที่จะนะครับได้เขาก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณด้วยเพราะเขาอาจจะพาคุณไปเจอญาติพี่น้องพาไปเจอเพื่อนพ้องพาไปเจออะไรที่มันเป็นสังคมของเขาก็ได้เช่นกันเนาะดังนั้นคุณก็พยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันดีขึ้นแล้วกันนะครับ มีไพ่ใบนี้นะครับ ก็คือไพ่ของการที่ตัวคุณเองอาจจะได้รับในสิ่งที่เขาอาจจะให้คุณก็ได้ คือ Six of Pentacles Six of Pentacles เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะให้ในเรื่องของความรู้สึกดีๆกับตัวคุณ หรือเขาอาจจะเหมือนกับเห็นในสิ่งที่คุณควรจะได้รับ และเขาก็อาจจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณ ทำให้เราอะมีความรู้สึกที่แบบเหมือนกับพัฒนาเติมเต็มกันและกันได้ดีขึ้นอะเพราะว่าเขาเห็นคุณ คุณเห็นเขาต่างคนต่างเติมเต็มกันและกัน มันก็ทำ balance แล้วก็สมดุลได้ประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายและอยากจะบอกให้ทุกคนได้รับรู้ได้ได้ทราบนะครับ วิธีการทำสมดุลที่ดีที่สุดคือหนึ่งคุณต้องรู้จักปรับในเรื่องของ mindset ความรู้สึกของตัวเราเองนะครับ ข้อที่สอง คุณควรจะต้องมองด้วยว่าเขารู้สึกยังไงกับตัวเรา บางคนมีโลกส่วนตัว บางคนมี safe zone บางคนชอบหลั่นล้าชอบเอ่อเที่ยวสังสรรค์ คุณก็ต้องพยายามปรับไปตามสิ่งที่เขาควรจะได้บ้างนะครับ แบบนี้เป็นต้น หรือพยายามเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นบ้าง แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ายอมไปซะทุกอย่าง อันนั้นมันคือเป็นของตาย อันนั้นยิ่งไม่ดีเลยนะ เพราะว่ามันอาจจะทำร้ายตัวเองได้นะครับ อันนี้ก็ควรจะต้องพยายามค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนไป แต่ไม่ใช่แบบกระชากเขาเลย แบบนั้นเป็นต้น คำว่ากระชากเลยเนี่ยแปลว่าหมายถึงว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาพูดมาอะไรสวนปั๊บเลยแบบเนี้ย อันนี้ไม่ควรนะครับ แบบนั้นเป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดคุณใช้เวลากับการอดทนการอดกลั้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ คือไพ่ใบนี้คือเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเนี่ยแปลว่าภาวะของความเบื่อหน่าย ความรู้สึกที่แบบต้องอดทนต้องรอคอย แต่ความสำเร็จมันมีนะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะรอคอยแบบไหน มันมีสองรูปแบบให้คุณรอคอยนะ รูปแบบแรกคือการอดทนการรอคอยความรู้สึกที่แบบเบื่อหน่ายอ่ะ แต่ก็ต้องทำเพื่อเราจะได้มีความสุขความสมหวังกับเขาให้ได้ จะได้มีการเปลี่ยนแปลง มีการลอมชอมกัน มีความรู้สึกที่ไปในทางเดียวกันได้นะครับ ถึงแม้มันจะเบื่อหน่าย รู้สึกว่าต้องเอาใจเขาหน่อย แต่มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น หรืออีกแบบหนึ่งคือการปล่อยวางความรู้สึกแล้วพยายามเติมเต็มตัวเองให้ได้ เป็นฝ่ายที่เราจะต้องเลือกนะครับ แต่ไม่ได้แบบยิงเราเลือกได้ทั้งหมดนะ เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเขาอะเราเป็นต่อกับเขามากแค่ไหน ไม่ใช่ว่าเราจะทำทุกอย่างได้หมดนะ เราก็ต้องดูด้วย การปล่อยวางของคุณเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวคุณอ่ะไม่มีเกิดความคาดหวัง แล้วก็ไม่กดดันกับเขา มันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกสบายใจ แล้วเขาก็อาจจะเห็นคุณค่าของเรา แล้วก็ให้ในสิ่งที่คุณต้องการ แบบที่ผมบอกไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The World The World เนี่ยมาบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราปรับแล้วสมดุลแล้วรอคอยแล้วเปลี่ยน mindset แล้วนะครับแล้วพยายามทำทุกอย่างให้ดีพอแล้วถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะสามารถลงเอยกันได้สามารถที่จะจบกับปัญหากับอุปสรรคกับสิ่งต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความไม่ชัดเจนในสิ่งที่คุณกำลังเรียกร้องมันอาจจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะเคลียร์ทุกอย่างให้คุณได้ The World หมายถึงไพ่ของการจบสิ้นและการเริ่มต้นวงเล็บถ้าเขากับคุณเป็นคู่กันแต่ถ้าเกิดเขากับคุณไม่เป็นคู่กันนะ คุณจะเรียกร้องอะไรจากเขาไม่ได้เลยนะครับอันนี้มันต้องไปดูในดวงสมพงษ์เพราะว่าดวงสมพงษ์สามารถตอบได้แต่ถ้าไม่ใช่ดวงสมพงษ์อันนี้ก็ไม่ทราบอันนี้เราก็ต้องสังเกตพฤติกรรมมันอาจจะดูยากหน่อยก็ได้เช่นกันนะครับก็แล้วแต่ความถนัดของคุณเนาะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องใช้วิชาความรู้กับการดูตรงนั้นบ้างนะครับ The World แปลว่าการจบสิ้นหรือการเริ่มต้นใหม่ถ้าเกิดเขาเป็นคู่ของคุณเขาจะกลับมาหาคุณแล้วก็มาเติมเต็มความรู้สึกมีความสุขความสมหวังร่วมกันมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะลงเอยกันได้ด้วยเช่นกันนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้ commitment นะครับหรือมีโอกาสได้ในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ